สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Natthakit Gamer นะครับ อ่ะเมื่อวานเราก็เก็บเลเวลจนถึงเลเวลห้าสิบ job สี่สิบสองนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเก็บเลเวลกันต่อนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผม เราจะเปลี่ยนสถานที่จาก อ่าออกนะครับไปเป็นที่ map หนอนดินนะครับผม ซึ่งอยู่เมืองมอลอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะ ใช้ warp ไปที่เมืองมอลอกกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับผมเตรียมพวก yellow เตรียมพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ wing อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เก็บของจากที่เราไปได้ที่ออกมาด้วยนะครับนี่ ในการออกเลดี้มาด้วยนะครับหนึ่งใบ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า วันนี้เราจะได้อีกหรือเปล่านะครับ ถ้าได้อีกนี่ถือว่าผมดวงดีมากเลยนะฮะ <laughs> แปลกมากเลยได้ ได้จนเอองงเลยได้อีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาวิ่งไปเพิ่มอีกสักหกอันเป็นห้าสิบอันนะครับ โอเคน่าจะไม่ได้ต้องใช้อะไรมากมายครับผมไป ลุยกันเลยนะครับไปมอลอกครับผม อ่ะ เรามาอยู่มอลอกแล้วนะครับ จริงๆมอลอกนี่เป็นเมืองที่ สมัยก่อนถ้าใครเล่น Ragnarok ที่เป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟอ่ะโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าวิงแท้ครับ <laughs> วิงปั๊บอยู่หน้า warp เลยนี่เขาเรียกวิงแท้ครับวันนี้ คือจะบอกว่าคนที่เล่นมอลอกเนี่ย สมัยก่อนเอ้ยคนที่มาเมืองมอลอกเนี่ยสมัยก่อนคือเขาจะมาซื้อขายของกันมา เหมือนมามาช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันใน อ่าในเกมในเกมเนี้ย Ragnarok ที่เป็นเซิร์ฟ Gravity เนี่ยเขาย้ายไปอยู่เมืองพอนเทล่าหมดเลยนะครับพวก การค้าขายเนี่ยเขาไปอยู่เมืองพอนเทล่าหมดเลยซึ่งถามว่ามัน make sense ไหมผมว่ามันก็ make sense นะครับเพราะว่า พอนเทล่าเป็นเมืองหลวงใช่ไหมครับก็ควรที่จะเป็น คนน่าจะมาทำซื้อขายกันที่พอนเทล่ามากกว่ามอลอกนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่ทราบเหตุใดเหมือนกันว่าทำไมสมัยก่อนคนถึงใช้มอลอกเป็นเมืองขายของนะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ map หนอนดินแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เพิ่ม เอ เอส พี ดี ก่อนนะครับแล้วก็จวกเลยครับผม เขารับตีด้วยเหรอ มีตีด้วยเหรอ อืมไม่เป็นไรเราไม่เข้าก็ได้เราตีเรื่อยๆนะครับ อ่ะวิ่งแล้วกันเดินแล้วไม่มี นี่ ก็ยังพอตีโดนอยู่นะ แต่โดนหนักนะครับเพราะว่า เอ จี ไอ เราก็ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะฮะผมว่า ก็ได้ก็ได้อยู่นะได้ อี พี เยอะอยู่นะครับ และแล้ว ผมก็ลืมอีกจนได้ <laughs> ตอนนี้ผมเชื่อว่าคนดูกำลังกำหมัดอยู่นะฮะ ไอ้บอกว่าจะเอาโล่มาใส่ไง ลืมอีกแล้วครับคุณผู้ชม ขอโทษด้วยครับ ก็ได้อยู่นะครับก็ถือว่าได้อยู่ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับผม โอ้ตัวเรา สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าขึ้นเร็วมากครับผม เราเข้าปาร์ตี้เขาดีกว่าไหมลองถามว่าหน่อย ตี้ด้วยครับ ตี้ด้วยครับเขาให้ไหมอ่ะ นี่ขอบคุณครับ ถ้าเข้าปาร์ตี้คนเยอะๆครับมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับแต่ถ้า ถ้าคนคนตีน้อยก็ได้เปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยแต่มันก็ถือว่าช่วยๆกันครับ ถือว่าได้อยู่นะที่ถ้ามีนักธนูเยอะๆนะ ผมบอกเลยนะว่า น่าจะดีกว่านี้ครับเปอร์เซ็นต์น่าจะขึ้นไหลๆเลย ถ้านักธนูเยอะๆนะ เพราะนักธนูเขาค่อนข้างที่จะนี่แรงนะครับเอ้ยเขาเรียกนะ อ่า ตีได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เรา เอ เอส พี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นี่คือในกรณีที่เรามี เอ บี ของ Priest นะครับ ท่านอาจจะถามว่าเฮ้ย เลเวลแค่ห้าสิบ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มันเป็นไปได้ยังไงนะ ผมบอกเลยครับสำหรับเซิร์ฟ Gravity นะครับมันเป็นไปได้ครับผมแล้วมันเป็นไปได้มากกว่านี้ด้วยนะครับถ้าคุณมีตังค์นะครับ ตังค์นี่คือตังค์ในเกมนะครับผม สามารถซื้อของแบบ บวก เอ เอส พี ดี เข้ามาใส่ได้อีกเรื่อยๆนะครับซึ่งถามว่า ถ้าไม่มีตังค์ในเกมทำยังไงนะครับ ถ้าคุณเป็นสุลต่านครับผมคุณก็ทำได้ครับ <laughs> ผมพูดอย่างนี้เลยถ้าคุณเป็นสุลต่านฮะ คุณก็ทำได้ครับผม แต่นี่คือเราก็พยายามเติมเฉพาะที่ ที่มันจำเป็นอย่างเช่น วี ไอ พี อะไรพวกนี้ครับพวกคูณผมยังไม่ผมยังไม่เติมใส่เลยเห็นไหม เออผมก็ อะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าผมเป็นระดับสุลต่านนะ โอ้โห ผมกดหมดอะจริงๆ จ็อบ อี พี จ็อบเลเวล เอ้ย เลเวล อี พี ตรงเนี้ยผมกดคูณหมดอะกดใช้ซิลเวอร์ไวด้วย ใช้มะละกอด้วย เอาแบบ เอาให้หมดอะผมบอกเลย กดให้หมดกำเกิมนี่ผมกดหมดอะเอาให้ drop คูณสองเลย พอดีไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยใช่ ไม่ไม่ใช่สุลต่านนะช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้จงฮะคงต้องจงไปหน่อย มันก็ขึ้นดีอยู่นะผมว่ามันก็ขึ้นดีอยู่นะ แต่เหมือนว่า เราเก็บเองเราจะขึ้นเร็วกว่าไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เอ บี หมดก่อน เดี๋ยวเราค่อยออกจากตี้แล้วกันครับ เรา ถือว่าเราใช้ใช้ B ให้เขาให้คุ้มแล้วกันเราอุตส่าห์ให้ เอ บี มาเนาะ ให้ระฆังเก้งๆมาด้วยเหมือนกันนี่ เดี๋ยวก็หาว่าเราไอ้นี่ ไม่อะไรนะ เข้าเพื่อเข้าตีเพื่อขอ เอ บี แล้วก็ไอ้นี่ไปนะครับ ถ้านักธนูมีนักธนูอีกสักสองคนนะตีนี้จะเป็นตีที่ทำให้เลเวลขึ้นไวมากนะ เพราะว่า มันจะทำเขาเรียกนะเขาจะยิงได้เร็วมากครับ แต่ถ้ามีอย่างเงี้ยยังมียังเมดมี นักดาบ อะไรเงี้ย มีโจรเนี่ยแค่สามสี่คนเงี้ยอย่างเงี้ย เข้าตีไม่คุ้มแบบตีกันเองคุ้มกว่า อ้าวหาย อ่า บีหมดแล้ว ถ้าบีหมดแล้วผมก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับอย่าว่าถือโทษโกรธกันเลย ออกดีฝ่านะครับ เอาตัวเองดีกว่าครับ ตอนนี้เราได้ อี พี เก้าร้อยนะครับตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โหโดนเข้าไปทีนี้จกอี้เลยนะ <laughs> จกเลยนะ อ่ะอยู่ไหนล่ะแบทแมน สี่สิบสามแล้วนะครับจ็อบสี่สิบสามแล้ว ถ้าไม่เจอตัวแล้วรู้สึกกลัวเสียเวลาก็วิ่งไปนะครับวิ่งหาไปเลย จริงๆผมว่าเราควรอัพ dex เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราอัพ strength อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวอัพ strength ให้ได้สักสามสิบแล้วเดี๋ยวเราอัพ dex ดีกว่า รู้สึกว่าตีตี miss บ่อยมันเสียเวลาในการเก็บเวลนะครับ เราจะพยายามเก็บให้ได้หกสิบห้าเร็วๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอหกสิบห้าปั๊บ เราจะไป ไปที่ไอ้อะไรนะ มังกรฟ้าเพราะตอนนี้มังกรฟ้าเขาคูณสองอยู่นะฮะ เมื่อไหร่จะ live stream ได้ไม่รู้ถ้า live stream ได้น่าจะดีนะฮะ แบบว่าเรามาไลฟ์เล่นเกมไปเลย โอ้ยสัตว์เจ็บ อืมขึ้นดีนะครับแป๊บๆจะอีกเลเวลหนึ่งละ ขึ้นตัวละเท่าไหร่ ขึ้นตัวละประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ยได้เลย ได้เลยนะผมว่าได้เลย หนึ่งจุดเก้า เลยนะ หนึ่งจุดเก้า แปลว่าเราตีประมาณห้าสิบตัวครับห้าสิบกว่าตัวก็ จะได้หนึ่งเลเวล โอ้ขึ้นดีมากขึ้นดีมาก ถ้าของเขาไม่เก็บเราก็เก็บนะครับผมเอาไปขายได้นะครับ ไปซื้อหอกครับผม ตอนนี้รู้สึกผมเล็งหอกที่เป็นธาตุไฟไปนะครับมันชื่อว่าเฮลไฟมั้งครับ เพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวเราจะซื้อหอกไป ไปแทงพวกมังกรเขียวพวกอะไรพวกนี้นะครับจะได้ ใช้หอกธาตุไฟแล้วก็ไปตีพวกลิงหินก็ต้องใช้หอกธาตุไฟเหมือนกันนะครับ เลเวลขึ้นแล้วยังไม่ได้อัพเลย ลง dex ก่อนแล้วกันนะครับ เอา dex สักสี่สิบ นะทำ dex ขึ้นมาแค่สองหน่วยเท่านั้นนะฮะเราตีโดนขึ้นเยอะเลยนะครับ มิดน้อยลงไปเยอะเลยนะ ก็ยังมีก็ยังมี miss อยู่นะฮะ ก็ต้องอัพ dex จริงๆแหละ dex สี่สิบนี่น่าจะตีโดนทุกดอกนะฮะ อ่าเลเวลขึ้นแล้วนะครับห้าสิบสาม อัพ dex ก่อน อืม อืมพออัพ dex แล้วรู้สึกเลยครับว่าตัวนี้ตีไม่วืดเลยนะครับ ตีไม่ miss เลยนะฮะ ใช้ได้ครับใช้ได้พออัพ dex แล้วใช้ได้แล้วสามสิบห้านี่ถือว่า ตีโดนนะฮะ แต่ก็อัพไปเลยครับสี่สิบเผื่อ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสถานที่เก็บใช่ไหมเฮ้ยก็ยังมี miss อยู่นะ นี่นะสามสิบห้าแล้วนะเนี่ย หมายถึงอัพ dex ไปสามสิบห้านะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ <laughs> ฟันฟันไปเรื่อยๆเลยครับ อ่ะมันหายตัวจะตียังไงก็ตีตัวอื่นไปก่อนนะครับ นะเราอัพ เราอัพ dex ขึ้นมาสามสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าตีแม่นขึ้นนะฮะ ก็ตีแม่นอะเดี๋ยวมันก็ต้องมีบิสมันต้องมีมิดบ้างอะแต่ว่าก็น้อยหน่อย อ่าโอเคขึ้นนะครับ วันนี้เรายังไม่มีเป้าหมายนะครับว่าจะตีตีถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ตีไปเรื่อยๆก่อนครับ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น <laughs> เราไม่เร่งไม่รีบนะครับไปเรื่อยๆ หนทางยังอีกยาวไกลครับ โอ้โห ไปตอบแชทแฟนอยู่นะฮะ มาอีกทีเกือบเกือบตาย เออ ผมนี่เตรียมเปิดรออัพเลยครับ ตอนนี้ห้าสิบหกแล้วนะครับ ยิ่งเรามี strength เยอะนะครับเราก็จะสามารถแบกของได้เยอะด้วยตอนนี้น้ำหนักลด เลยนะน้ำหนักเราไม่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเพราะเราอัพ strength เข้าไปเยอะขนาดเราเก็บของเยอะนะ วันนี้จะน่าจะ ยาวๆไปครับเพราะว่า คุณแฟนเลิกงานดึกนะครับ ก็รอเล่นรอคุณแฟนไปด้วยนะครับน่าจะเที่ยงคืน <laughs> ยาวๆไปตอนที่อัดคลิปอยู่นี่ประมาณ จะสี่ทุ่มนะครับผม ผมว่าผมจ็อบห้าสิบตอนประมาณ หกสิบกว่าๆแน่ๆประมาณหกเอ็ดหกสองประมาณนั้นแน่ๆเลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมถ้า เราเลเวลเกินหกสิบแล้วนะครับแต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งไปทำ quest อีเดนนะครับรอเราเปลี่ยนเป็นคลาสสองก่อนนะฮะแล้วค่อยไปทำ quest อีเดนนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ให้เลือกประเภทอาวุธนะครับเราจะได้เลือกของมาใช้นะฮะไม่ต้องไปซื้อเองเสียเงินนะฮะ โอ้โหโดนลุมโดนลุม อืม อ่าไม่หวั่นครับแม้วัน monster เยอะฮะ โอกาสน้อยมากเลยนะครับที่ map นี้แล้ว monster มันจะลุมเรามีเมื่อกี้นี้ครับ นานๆจะมีสักทีนะฮะ อุ้ย เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชม เอาอีกแล้วครับ <laughs> มันมาอีกแล้ว โอ้ย เอาเรื่องนะคุณผู้ชม อย่างนี้ผมต้องตั้งตั้งช่วงไหม อ่า ต้องตั้งชื่อช่วงว่าอะไรดี <laughs> คือทุกคลิปเลยนะ ที่ผมมาเจอคุณผู้ชมเนี่ยทุกคลิปเลยนะ มันต้องได้การ์ดใบหนึ่งอะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วใบหนึ่งอะ ใช่ไหมฮะตั้งแต่เมื่อแถมมีเมื่อสองวันก่อนอะที่เราลงไปนั่นคือสองใบเลยนะอันนั้นสองใบเลยนะต้นคลิปท้ายคลิปนะฮะ นี่ขนาดตีเรื่อยๆเลยนะตีแบบไม่คิดอะไรตีไปเรื่อยๆโอ้การ์ดลอยมาเฉยเลย เรียบร้อยจอบห้าสิบแล้วนะครับ ก็ก็ แอมเบบหนึ่งแล้วที่เหลือก็ลงโปรโวนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาชีพกันครับผม อ้อมมาตรงนี้ลองเข้านี่ นี่ไงเจอแล้ว โอ้กว่าจะเจอ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็น Crusader แล้ว โอ้ยมันเปลี่ยน map ใหม่อ่ะเราไม่รู้เลย <laughs> นะครับโอเคเปลี่ยนเป็น Crusader แล้วนี่ครับจะขอใส่ของกลับไปก่อนนะครับ โอเคใส่ครบครบไหมครบแล้วโอเค ไป วิ่งออกเลยแล้วกัน ปวดหัวมากกว่าจะเจอนะฮะ อ่ะนี่ครับ เราเป็น Crusader แล้วเย้ กว่าจะเปลี่ยนได้นะครับคือมันไม่ได้เปลี่ยนยากครับหาที่เปลี่ยนเพราะว่าเราจอห้าสิบใช่ไหมฮะ เราเปลี่ยนง่ายๆเลยเฮ้ยเท่เหมือนกันนะนี่ อ๋อ นั่งเลยแต่นั่งดูหน่อยสิ อ่านั่งก็เท่นะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Crusader แล้วนะครับเดี๋ยวดู skill ซิว่าเป็นยังไงก็นี่ครับเดี๋ยว skill เราจะ skill ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะอัพอันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามุ่ง ก็เลยนะพุ่งเป้าไปที่ พุ่งเป้าไปที่อันนี้ก่อนเลยนะครับตัวตัวนี้นะฮะแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัพอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ไปเช่าปิโกปิโกเพราะเรายังใช้ดาบได้ใช่ไหม แล้วก็เช่าอันนี้อันนี้ให้ได้ชิ้นนี้ก่อนแล้วก็มาที่อันนี้นะครับคืออัพแค่อันนี้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่ HolyCross นะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชม <laughs> เหนื่อยนะครับ เหนื่อยตรงที่หาที่เปลี่ยนเนี่ยนะฮะ โอเค งั้นก็วันนี้จากกันไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ